เจ้าเพลินนะคะ เป็นลูกของเงินอุทัยกับแม่อั่งเปานะคะ ตอนที่ซื้อมาเนี่ยซื้อมาในราคา2 ล้านบาท2 ล้านบาทค่ะ ซื้อมาจากคุณน้ำระพีพัฒน์นะคะ ตัวนี้นี่เองนะคะ ตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่ TJ9 ฟาร์มนะคะอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ตอนนี้เจ้าเพลินอายุ 3 ปีแล้วนะคะ มีน้ำเชื้อพร้อมจำหน่ายแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดรับผสมจริงนะคะ เพราะว่าเจ้าเพลินเนี่ยอยู่ในศูนย์รีดน้ำเชื้อทำน้ำเชื้อแช่แข็งมาตรฐานของกรมปศุสัตว์อยู่นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะได้น้ำเชื้อเจ้าเพลินไปไว้เพื่อพัฒนาสายพันธุ์ ควายที่บ้านนะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ตอนนี้น้ำเชื้อแข็งแรงดีมากนะคะ ว่าเริ่มผสมไปบ้างแล้ว แต่ว่ายังไม่มีผลงานออกมาให้ชื่นชมนะคะ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของความ หนา ลึกนะคะ กระดูกกระเดี่ยวแข้งขานะคะ ให้ฝากเจ้าเพลินไว้เป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ในดวงใจนะคะ ติดต่อสอบถามน้ำเชื้อได้นะคะ กับหมอโต้งค่ะ 085 284 0884 ค่ะ 085 284 0884 ค่ะ ติดต่อสอบถามได้ที่หมอโต้งนะคะ TJ9 ฟาร์ม จากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะอ้อลืมแจ้งราคาน้ำเชื้อไปนะคะ มีจำหน่ายอยู่ที่หลอดละ 500 บาทค่ะ ชุดละ 5,000 บาท ปกติอยู่ที่ 12 หลอดนะคะ ต่อ 1 ชุด วันนี้นะคะมาในงานขอนแก่นของเรานะคะหมอโต้งบอกว่าให้ไปเลย 15 โดสนะคะ ในราคา 5,000 บาทค่ะ ถ้าพูดถูกใจมีแถมอีกโดส 2 โดส <laughs> วันนี้รีบฉับฉวยนะคะ รีบเข้าไปซื้อติดต่อสอบถามได้ที่เต็นท์นะคะ อยู่ทางขวามือของโดมนะคะ TJ9 Farm ค่ะ ฝากเจ้าเพลินไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ